ให้รอยมันออกก่อน
หนึ่ง สอง แค่นี้เองแล้วก็มาทางนี้ สามมันก็ได้ ก็โค้งไปเลย ให้มันบรรจบสมมติว่าเราจะให้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะตรงใช่ไหมปุ๊บแล้วก็วางตรงเลย ไม่ต้องเอียงหาถ้าเอียงหากันเนี่ยปุ๊บก็เป็นจะเว้าเป็นแหลมลงมา แต่ถ้าเราตรงคือตรงสองฝั่งก็คือเหมือนฝากระบอกก็ค่อยมาไล่เอาแบบนั้น เนี่ย วางหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็สอง
สอง
ให้มันต่อกัน
โอเค
แค่นั้นเอง
ใจเย็น
พยายามถือว่าให้มันตรงก็คือเหมือนเอาไม้บรรทัดตรงแล้วหน่อยนะพี่ เข้าใจไหมให้มันเป็นฉากมุมแล้วหานี่
ทุกอย่างต้องเป็นฉาก
ถูกครับ
อย่าไปกินทางนี้เยอะ
อย่าไปกินทางนี้เยอะ
มันก็จะเล็กกันดิต้น
อย่าไปกินเยอะปุ๊บแล้วมันจะเข้า
เข้าใจป่ะเนี่ยพอกินมันก็จะเข้าข้างใน
แล้วพี่เห็นขอบผมไหมเนี่ยพี่มองให้ออกว่าคือขอบผม
อ๋อ
กินแค่นี้ ให้ตรงเนี่ย
พอแล้วตรงนั้นอ่ะ
ไหนดู
โอเคปะ อันนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะมือ
ต้องอะไรผมเก็บเอง
ยืนตรงๆยืนไม่ถูกอ่ะยืนไม่ถูกก็จะใส่ยังไงอ่ะต้องยืนอย่างนี้ดิแล้วก็
ใช่พี่หา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แต่ในการคือบางคนมันถนัดไม่เหมือนกันพี่มันถามเรายืนได้หมดถ้าเราเป็นแล้วทำนู่นทำนี่เราได้หมด
ถ้าเป็นแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่น่าไป
ก็อย่างนี้ใช่ไหม
ได้พี่ถือว่าพี่โอเคมากเลยแต่ถ้าให้ถูกวิธีพี่ต้องมาทางนี้
ทางโค้งใช่ไหม
ท่านี้นะ ผมจะบอก วาง กดปึ้ง
อ๋อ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 
คือฟันต่อฟันพี่วางปุ๊บ ต่อไปก็คือตัวนี้ก็มาเชื่อมกันให้มันตรงมาเห็นไหม วางปั๊บแล้วก็วางปั๊บวางปั๊บปั๊บ ให้มันลากออกมาเฉย
ไม่ตัด
เออเอาไปเลย เหมือนมันวางไม่แนบข้างหน้า
ใช่วางไว้เนี่ยเอาใหม่พี่
เลยมันต้องวาง
เราพยายาม
อันนี้มันเอาแบตเตอรี่ยนจิกเข้าไปข้างในอะเจ็บจิ๊บ
วางตรง
จริงเหรอ
อืม
เออวางไม่ถนัด
มันตรงแล้วแหละพี่ลองมาดูแต่มันโอเคแต่ทีเนี้ย
วิธีการวางเป็น
ฝั่งนู้น มันต้องกินเข้าไปหน่อยนึง กินผมเพื่อให้มันเกิดความคมมากกว่านี้พี่เห็นไหมมันต้องกินผมเข้าไปคำว่ากินผมก็คือกินเข้าไปหน่อยนึง
หมายถึงว่า
กินเข้าไปหน่อย
การให้เข้ามา
ถูกครับการที่เข้ามามันจะคมขึ้นกว่านี้
ในผมในตัวผม ยิ่ง
เดี๋ยวโอมแล้วเวลาจับอะวางจับอย่างนี้หรือว่าจับตรง
แบบ จับตรงๆพี่ลักษณะนี้
วางหน้าไปเลย
วางแนบไปเลย วางลงไปปึ้งนะแล้วก็ปึ้งลงอย่างนี้เลย เรียนมา
เพราะมันไม่บาด ใช่ป่ะ
แต่อย่าไปวางกดอย่างนี้แต่พี่เมื่อกี้ผมลักษณะที่วางอย่างนี้
มันกดอ่ะ เงียบเงียบเข้า
พี่แค่วางลักษณะวาง เฉยๆ ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มอย่างนี้
ลูกค้าบอกแล้วจริง บาดเจ็บ
ฟ้าก็ ฟ้าเอียงไหนทาง เข้าไปได้อีกนะ
ใช่
เข้าไปในผมเลย
พี่คิดว่า อยากรู้ว่าเท่าไม่เท่าพี่ดูฝั่งนี้อย่างเงี้ยมันตรงอ่ะเนี่ยมองเงี้ยเห็นไหม โอเคแต่ทีเนี้ยพี่ต้องมองตรงนี้ด้วยว่ามันเสมอไหม โอเคเสมอแล้วเข้ามาตัดออก ใช่ไหมตรงเนี้ยต้องพองอีก ก็คือวางบนแบตเตอรี่มานี่ ไม่ต้อง